ทีแรกมันก็งอขาก็งอไม่ได้มันก็ปวด มันเป็นเส้นเป็นคูขึ้นเลยนะมาเห็นผลกล่องที่สองที่กินเนี่ยที่อยู่ก็มาเอามากินนี่นะเห็นผลกล่องที่สองโอ้ยประทับใจแล้วครับของหาซื้อของราคาพอซื้อได้เนาะมันไม่ กิน700-800ก็กินมาจนเท่าไหร่ มันก็ไม่หายไม่นั่น ปวดนี่มันจะปวด จากช่วงนี้ลงมานี่ครับจากขาจากเอว ลงมาขามาถึงหลังโทษนะพูดเป็นภาษาบ้านเองเลยเนาะหลังตีนสองข้าง มันจะปวดออกร้อนครับ ปวดออกร้อนมัน กิน ตัวอื่นก็ไม่เหมือนกับที่กินตัวนี้มันกันเถอะกินตัวนี้มันก็ คืออย่างกินไปปุ๊บมันก็มีอาการดีขึ้นมันไม่ปวด มันก็พอทุเลาขึ้น รู้ทันทีมันกันแต่มันไม่เหมือนตัวอื่น มันนี่แหละมันตัวนี้แหละมันก็ลดลงมันก็ลด ที่นี่ แต่หลังจากนั้นมันก็ที่ว่ามันเป็นเส้นเท่านี้เนาะเท่านิ้วมือเนี่ย มันก็ยุบแล้วก็งอขาก็งอได้ ที่เอาเด้อพี่น้องเอ้ยคนไหนอยากดีอยากหายก็มากิน DLC อย่างกับผมกินนี้เด้อ พอยาตัวนี้รักษาได้แน่นอนแก้ปวดขาปวดหลัง ปวด เนื้อปวดตัวนี่ดีที่จริง